ครับก็ ไม่ต้องปิดก็ได้ <laughs> เราอยู่ห่างคนเกิน2 เมตรอยู่แล้ว ตอนนี้อยู่หน้าโรงแรมมูนไลท์นะฮะ ก็ เป็นโรงแรมที่สถานทูตนัดมานะ แต่ว่าจริงๆไม่มีใครอยู่ที่นี่นะเขานัดมาแค่ข้างหน้าเหมือนกัน เพราะว่าเนี่ยฮะ มีกลุ่มคนไทยที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยเห็นไหม เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ3-4 คนนะฮะ อยู่ในละแวกนี้นะ ก็โอเคอุ่นใจนะฮะ คนไทยนี่เขาก็มากันคนเดียวนะเนี่ยมีหลายคนก็ทำความรู้จักกันไปนะ แล้วก็ให้เสบียงมานะ ให้เนี่ยถุงส้มๆนะฮะถุงม่วงๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวมีน้ำด้วยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปถึงที่โรงแรมถึงที่พักนะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างนะวันนี้ ใช้ชีวิตต้องอยู่ด้วยดำรงชีพด้วยถุงเสบียงถุงยังชีพนะยังไงก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่โรงแรมมากๆเจ้าหน้าที่สถานทูตมากๆนะคุณวิรัตนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราต้อง social distance ใช่ไหมฮะต้องรักษาระยะห่างกันนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนั้น แล้วเดี๋ยวคุณจอยบอกแถวนี้มีที่แจกอาหารฟรีด้วยใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูนะ เราไปหาข้าวกินฟรีกันดีกว่า <laughs> ไม่ไหวแล้วนะโอเคตามนั้นนะ เดี๋ยวว่ากันฮะเดี๋ยวมาอัปเดต แล้วก็ตอนนี้นะฮะอยู่กับนี่ฮะน้องจอย มา trekking คนเดียวนะ แล้วนี่ คุณวินะคุณวิ ก็สองคนนี้เขามา trekking กันคนเดียวนะ แล้วก็พักอยู่ด้วยกันหรือเปล่าฮะไม่ใช่ไหม
แยกกันอยู่ค่ะ
คนละที่ใกล้กันค่ะใกล้ๆกัน
ใกล้กันแต่ว่าอยู่กันคนละที่นะ ตอนนี้เป็นพวกคนไทยอพยพนะ <laughs> นี่ก็มาเจอกันตอนรับเสบียงนะ ไม่คิดเหมือนกันนะว่าพวกเราจะกลายเป็น
เป็นผู้อพยพมารับเสบียง
ผู้เดือดร้อนต้อง อยู่ได้ด้วยถุงยังชีพแล้วก็
มารับของแจก
ต้องมารับของแจกที่โรงแรมนะ อันนี้นะกาดมันดุเกสเฮาส์นะฮะ
ข้าวอยู่ตรงนี้ค่ะ
เนี่ยฮะ เขาแจกของนะฮะแจกของกินนะ
พี่บอลอันนี้เอาไปทานเล่นได้เลยนะคะ
โอ้ดีมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องใส่อะไรเลยเหมือนกินมาม่าช้างน้อยอ่ะ
อ๋อเหรอ มันคืออะไรฮะเนี่ย
มันคือของกินเล่นของคน
มันคือขนม
อ๋อนี่เขาใครนี่เขาให้ใช่ไหม
เนปาลค่ะ ใช่ค่ะเขาแจก
โอเค
นี่ค่ะคุณวิรัตปะ
เฮ้ยจอยยังมีอีกเหรอวะ ฮะ
มี
สองคนนี้แม่ง
เอาข้าวเอาข้าวเอาข้าว
<laughs> เราแม่งอยู่อดอยากมาเป็นอาทิตย์นะสองคนนี้โอ้โหแบบเขาอยู่เขาทำกับข้าวที่โรงแรมกินได้ด้วยใช่ไหมแล้วเขารู้หมดเลยว่ามีตรงไหนแจกนี่มี free food มี free food ด้วยเนี่ย เย้แม่งเจ๋งว่ะโอ้โหคนอยู่คุณรู้หมดเลยนะเนี่ย
อยู่จนแบบรู้ว่าที่ไหนเอาอะไรฟรีบ้างนะคะ ให้ keep ระยะ distance ด้วยนะคะตรงนี้นะคะ
Distance keep distance ด้วยนะฮะ เอาแล้วนี่ถ้าไม่มีอะไรมาก็จะใส่อะไรอ่ะ
เขาจะใส่กล่องให้ค่ะแต่เขาจะบอกว่าคราวหน้าให้เอามาด้วยนะ
อ๋อโอเค โอเคโอ้ยแม่งสองคนนี้เจ๋งมากเลยอยู่จนรู้หมดเลยนะตรงไหนมีอะไรให้ฟรีเนี่ยไม่อดตายนะ
สามคนเนี้ย
<laughs>
อ๋อจะที่อยู่นี่
อ๋อมีตรวจ
พี่บอลมาอยู่ในซอกนี่
อ๋อโอเค มีตรวจ
My friend
I don't bring this at the first time but next time. Okay.
นี่นะโอ้โหแม่งมีกินฟรีแจกฟรีด้วยโอ้โหกูรอดตายแล้ว
พี่มาเอาได้ทุกวันเลยนะ
กินแต่เบเกอรี่กินแต่มาทุกวันสองคนนี้ก็ช่างหาอย่างเลยนะเนี่ย
นี่ต้องอยู่ในกรอบ
โอเค นี่ฮะ social distance นะเราต้องรักษายาก
อืม
นี่มีทั้ง snack นะมีทั้งข้าวนะครับ
เราอยู่ได้อีกหลายวันแล้วเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวเขาจะวัดไข้เราด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะเขาจะวัดไข้คนที่มารับ
โอเค เป็นไงบ้างฮะสาวๆกับประสบการณ์ต้องมาขออาหารชาวบ้านเขากินเนี่ย
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกอ่ะ
ในชีวิต
เนี่ย ฮะ ชะตาชีวิตของคนไทยพลัดถิ่นนะ
ใครจะคิดเนาะอะไรจะเกิดขึ้น
เนาะเนี่ยไม่มีที่ไหนสบายเท่าบ้านเราเลยนะตอนนี้ยังนั่งรถไปซูเปอร์มาร์เก็ตได้อย่างสบายเลยก็โอเคฮะเป็นว่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะฮะที่ เพิ่มสีสันเข้ามาในชีวิตอีกวันหนึ่งนะนอกจากการ ที่นอนแห้งตายอยู่ในที่พักนะก็โอเคนะได้มารู้จัก สาวๆได้มา ข้าวฟรีด้วยโอเคฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ แยกย้ายกลับที่พักไว้เดี๋ยวยังไง contact กันเนอะ โอเคครับ โอเคฮะก็ ตอนนี้ก็กลับมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาดูกันดีกว่านะว่า เราได้อะไรมาจาก เสบียงจากสถานทูตบ้างนะฮะ ก็โอเคฮะ เนี่ยมาแกะดูกันเลยดีกว่า เนี่ยฮะก็มีน้ำนะครับ4 8 12 20 ขวดนะแพ็คเล็กนะ ก็ กินได้ก็น่าจะประมาณสัก7 วันนะแล้วก็ อันนี้นะเป็นขนมที่โรงแรมเขาแจกฟรีนะ คล้ายๆขนมแห้งๆขบเคี้ยวบ้านเรานะกินเล่น จริงๆในสถานการณ์แบบนี้นี่คือ1มื้อนะฮะซดน้ำตามก็พอได้อิ่มนะแล้วก็อันนี้ก็คือข้าวที่ร้านกาแฟร้านนี้นะฮะเขาแจกให้ฟรีๆนะฮะ ใจดีมากนะฮะ นี่ฮะก็ คล้ายๆข้าวหมกนะฮะ ก็โอเคฮะก็น่าจะเป็นมังสวิรัตินะคงไม่มีเนื้อสัตว์หรอกฮะชั่วโมงนี้ครับแต่ว่าแค่นี้ก็หรูแล้วอ่ะก็จะกลายเป็นมื้อเที่ยงของเรานะฮะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะฮะ โอเคครับก็มีหน้ากากอนามัยทั้งหมด5ชิ้นนะฮะ ก็ดีนะเรา ก็ไม่มีหน้ากากอนามัยแล้วก็นี่เลยมีมาม่านะฮะมาม่าเกาหลี ใช่ไหมน่าจะใช่นะ ก็โอเคฮะได้กินแบบอาหารที่แบบแปลกใหม่บ้างนะก็ถือว่าเป็นมื้อเที่ยงนะอันนี้ของใช้ทั่วไปนะ ยาสีฟันสบู่ นะครับแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะอ๋อนี่ทิชชู่เปียก นะฮะ ก็โอเคฮะแล้วก็ว้าววันนี้ฮะ โอ้ยอันเนี้ยเด็ดเด็ดปลากระป๋อง <laughs> อยากกินมากนะปลากระป๋องนะฮะ นี่ปลากระป๋องนะกี่ป๋องแล้วเนี่ยโอ้ยหลากหลายรสชาติด้วยนะโอ้โหสุดยอดนะฮะ ไอบอลแม่ง finale แล้วมึงงานเนี้ย โอ้โห Rare item นะจริงๆชั่วโมงนี้นะฮะ rare item มากนะ คือตอนนี้นะผมผูกข้าวไว้กับที่พักนะตั้งแต่เมื่อวานนะฮะก็คือ500รูปีซึ่งถือว่าก็แพงอยู่นะฮะก็100กว่าบาทนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็แค่ประมาณ200 250 300ไม่เกินนะแต่ก็ช่างมันนะแต่ว่าที่นี่ก็กินแค่ดาบัตนะก็คือข้าวนะครับแล้วก็ กับผัดผักนะแล้วมีไข่เจียวนะแต่ว่าโอ้โหตอนนี้ได้ปลากระป๋องมาเนี่ยฮะเมนูเพิ่มรสชาตินะฮะโอ้นี่มี2รสนะฮะกี่ป๋องแล้วเนี่ยให้มาทั้งหมด5กระป๋องนะฮะ โอเคฮะ5วัน5วัน5มื้อนะฮะสำหรับ จริงๆมันผัดกันก็ได้นะก็คือวันหนึ่งเราก็กินแบบของโรงแรมใช่ไหมเราอีกวันหนึ่งเราก็กินแบบอันนี้นะฮะ แล้วก็มีผงซักฟอกนะอันนี้ต้องการอยู่พอดีนะแล้วก็อันนี้นะมีครีมอาบน้ำนะฮะ ก็โอเคฮะที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากนะอันนี้ยาสระผมนะครับก็ทั่วไปแล้วก็มีเนสกาแฟนะฮะอ่ะหมดละ ก็โอเคฮะ rare item สำหรับเราก็คือ มาม่าและปลากระป๋องนะเย่ ก็โอเคฮะนี่มาม่าปลากระป๋องนะ ก็ตามนั้นนะฮะสำหรับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะพอเพียงคือสถานทูตเขาคงคิดมาแล้วแหละว่า ก็สำหรับ7วันนะฮะคือเขาไม่ได้บอกหรอกว่าเดี๋ยวจะแจกอีกนะแต่ว่า ผมเดาว่าเดี๋ยวถ้าหาก ทาง เนปาลเขามีมาตรการขยายเพิ่มนะคือเขาล็อกดาวน์เมืองแค่7วันแต่ว่าล็อกดาวน์สนามบินเนี่ยถึงวันที่15นะฮะก็ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวหลังจากวันที่7ถ้าเขาล็อกไปอีกนะผมว่าสถานทูตก็คงเอาปลากระป๋องมาแจกเราอีก <laughs> โอ้เป็นเมนูที่มีคุณค่ามากนะแล้วก็ระหว่างทางเราก็เจอร้านข้าวนะร้านข้าวที่ยังแอบเปิดอยู่นะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมผูกข้าวไว้แล้วโอ้โหเสียดายมากนะไม่น่าผูกไว้เลยนะตอนนี้ผูกไว้7วันนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะเราตอนนี้เราเรื่องของกินเนี่ยเรายืดหยุ่นได้เยอะแล้วล่ะ ตามนั้นนะวิถีชีวิตเดี๋ยวยังไงขอกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะไม่มีช้อนด้วยสิเราอ่ะโอเคฮะไม่เป็นไรตามนั้นนะเราใช้มือก็ได้โอเคครับก็ วิถีชีวิตของคน ติดประเทศ <laughs> ไปไหนไม่ได้นะ นี่ฮะ ได้มาก็ แกะกินเลยนะกับ ที่เขาให้ข้าวมาฟรีนะเนี่ยเป็นมังสวิรัตินะฮะแต่ก็ โอเคครับ โหนี่ถ้าได้น้ำปลาทิพรสซะหน่อยนะ โอเคฮะ ใครมันจะไปคิดว่าปลากระป๋องแม่งโคตรจะมีคุณค่านะฮะชั่วโมงนี้นะฮะ คือแบบ สุดอะ <coughs> ช้อนชนก็ไม่มีนะ โอเคฮะได้อยู่ เยี่ยม ฟินมาก แม่งสุดยอด ที่สุดแล้วตั้งแต่อยู่กาฐมาณฑุมาประมาณ6วันเนี้ย มื้อนี้แบบ สุดๆอะ โอเคฮะก็หลังจากที่เราแม่ง <laughs> แดกกันมาแต่เบเกอรี่นะฮะแล้วก็กล้วยนะฮะกินกันมาอยู่เกือบจะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะฮะสุดท้ายแม่งทนไม่ไหวนะวันนี้ก็คือครบ7วันนะฮะก็ครบตามที่ต้องจ่ายตังค์นะฮะก็เลยไปจ่ายตังค์เขาแล้วก็ถามว่าเฮ้ยยูนี่ฉันไม่ไหวแล้วนะแถวนี้ฉันหาร้านข้าวยังไม่เจอเลยนะคือเราขี้เกียจด้วยแหละเรื่องของเรื่องนะฮะ ก็เลย ถามเขาว่า ทำอาหารได้ไหมฉันขอกินมื้อเย็นที่นี่นะ โอ้โห ไอเราแม่งก็ มึงโง่อยู่ตั้งนานนะทำไมมึงไม่ถามเขาตั้งแต่แรกนะเขาบอกไม่มีปัญหานะเดี๋ยวเขาทำให้นะแต่ว่าเขาขอคิด500นะฮะ ซึ่ง500รูปีเนี่ยคิดเป็นเงินไทยเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ130 บาทนะ ก็โอเคอะยอมนะเพราะว่าเราตอนเดินทาง trekking นะบางมื้อเราจ่ายแพงกว่านี้อีกนะเพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาแต่จริงๆมันแพงกว่า2เท่าเลยนะ ในเมืองกาฐมาณฑุนะครับแต่ก็โอเคฮะไม่มีปัญหา วันนี้ได้กินข้าวผัดนะครับแล้วผมบอกเขา แล้วแต่ว่าแต่ละวันเลยว่าคุณอยากจะทำอะไรไหมฉันกินได้หมดแล้ว ขอให้มันเป็นข้าวนะฮะ ก็ โอเคครับรสชาติใช้ได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลุ้นดูว่าเขาจะทำอะไรให้เรากินนะมันก็จะวนอยู่แค่นี้ ข้าวผัดดาบัตนะฮะแล้วก็ไฟไรซ์ มันก็อย่างเดียวกันกับข้าวผัดนี่หว่า โอเคฮะประมาณนั้นนะถือว่ารอดตายนะได้กินอย่างอื่นบ้างนะแล้วก็ ก็ค่อยว่ากันนะฮะที่เหลือ ชีวิตติดเกาะ <laughs> ติดประเทศเนปาล วิเศษมากอะได้กินข้าว ครับก็ สวัสดีนะฮะวันนี้ก็วันที่7นะฮะเมษายนนะครับก็น่าจะใกล้ เกือบ2อาทิตย์นะฮะที่ เราติดอยู่ที่กาฐมาณฑุนะ ดูดิ คนไม่มีเลย วันนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งวันนะฮะที่ได้รับทราบข่าวร้ายนะฮะก็คือว่า ประเทศเนปาลนะฮะ ขยายล็อกดาวน์เป็นครั้งที่3นะฮะก็คือ จากสิ้นเดือนใช่ไหมฮะมาถึงวันที่7นะฮะเราก็รอว่าเฮ้ยต่อให้สนามบินมันปิดเนี่ยอย่างน้อยนะครับ ให้ประเทศเนี่ยปลดล็อกก็ยังดีนะร้านค้าต่างๆนะครับจะได้กลับมาเปิด เราก็จะได้ ออกมา ชิลกันมากขึ้นนะฮะ แต่สุดท้ายนะครับ ก็วันนี้นะรัฐบาลก็ประกาศขยายล็อกดาวน์ ต่อไปจนถึง15 เมษายนนะครับ ส่วนเรื่องกลับบ้านนี่ไม่ต้องหวังเลยนะฮะผมว่า ต่อให้ได้กลับเดือนนี้นะฮะก็คงเป็นปาฏิหาริย์นะฮะ เพราะว่าอย่างตอนนี้เองสถานการณ์ในประเทศไทยใช่ไหมฮะเขาก็ปิดสนามบินนะฮะ เครื่องบินนะครับห้ามลงจอดถึงวันที่18 เมษายนนะฮะแล้วก็น่าจะขยายไปเรื่อยๆ ส่วนเนปาลก็ ปิดสนามบินพาณิชย์เช่นกันนะฮะ โอเคฮะแล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะที่เรา ออกมาข้างนอกนะฮะเพราะว่า สถานทูตนะ <laughs> พอทราบว่าเขาจะขยายต่อใช่ไหมสถานทูตก็น่าจะเอาเสบียงนะฮะอาหารมาให้นะครับแล้วก็ปลากระป๋องเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะ ก็มาดูกันนะว่าวันนี้ สถานทูตเขาจะเอาอะไรมาให้เรานะเรานัดบ่าย 2นะฮะแต่ว่า ตอนนี้ ใกล้จะเที่ยงแล้วนะเพราะว่าตอนเที่ยงเนี่ยเรามีนัดกับ สาวๆนะฮะ มีนัดกับสองสาว ต่อให้ไม่บอกก็น่าจะเดาออกกันนะว่าวันก่อนเนี่ยเราเจอ คุณวินะครับแล้วก็คุณจอยนะฮะก็ นัดกับสองสาวนี่แหละฮะ <laughs> เขาบอกว่าแถวที่พักนะยังพอหาร้านกาแฟนั่งได้นะก็เลย ชวนกันมาทานกาแฟนะแล้วก็ อาจจะมีร้านอาหารนะฮะ เนี่ย เข้าไปในซอยนี้คุณเดี๋ยวให้ดูนิดนึง มันจะมีร้านข้าวอยู่นะเปิดอยู่นะครับ เนี่ยในซอยเนี้ย เดี๋ยวผมตั้งใจว่าจริงๆวันนี้เนี่ยผมจะต้อง ต่อค่าใช้จ่ายนะครับที่โรงแรมนะฮะ ก็เราจะจ่ายค่าที่พักแต่เราไม่ผูกอาหารแล้วเพราะมันแพงมัน500นะแต่ว่าในนี้เนี่ย จะมีร้านขายอาหารอยู่นะซึ่งก็ไม่แพงมากนะเนี่ย ก็ราคาจะชาร์จขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละฮะก็เนี่ย ก็เป็นว่า เดี๋ยว จากนี้ไปนะเราจะมากินมื้อเที่ยงตรงนี้นะครับจากเดิมที่เรากินมื้อเย็นนะ เราจะมากินมื้อเที่ยงส่วนช่วงเย็นเนี่ยเราจะรองท้องด้วยขนมปังเบเกอรี่นะเพื่อการประหยัดเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะติดอยู่ที่นี่อีกนานแค่ไหนนะอาจจะเป็นเดือน โอเคครับเดี๋ยวไปหาคุณวิคุณจอยกัน นี่นะตอนนี้เราอยู่กับคุณวินะฮะแล้วก็จอยเดี๋ยวตามมานะ
เดี๋ยวน้องจอยมา
นี่ สองคนนี้เขาอยู่กันแถวนี้โอเคเดี๋ยวเจอกันที่ข้างใน
Maybe 1,200.
โอเคฮะตอนนี้เราก็มาถึงเนี่ยฮะก็จอยก็มาแล้วนะวิก็ไปคุยกับหนุ่มๆฝรั่งข้างนอกนะฮะแล้วก็ มื้อเที่ยงของเราวันนี้นะ chicken curry คือคุณฮะผมอยากจะบอกว่าตรงนี้นี่แม่งดีมากเลยคือเหมือนกับว่าที่พักเราใช่ไหมตรงนั้นแม่งเป็นเหมือนในป่าในดอยในเขาใช่ไหมถ้าไม่ค่อยมีคนร้านอาหารก็ยังไม่เจอนะแต่พอมาอยู่แถวนี้นะฮะเนี่ยร้านเนี่ยฮะโรงแรมนะครับมีทั้ง chicken โมโม่นะเนี่ย chicken curry ดาบัตนะไม่มีทุกอย่างเลยโอ้แบบเลิศเลออลังการมากนะเห็นจอยบอกไอ้นี่ก็มีใช่ไหมไอ้เบอร์เกอร์ก็มีใช่ไหม
มีเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์พิซซ่าอะไรก็มีแล้วจอยบอกว่าร้านข้างๆเนี่ยมีร้านอาหารของคนท้องถิ่น
เชอปาชาวเชอปา
อ๋อของชาวเชอปามาเปิดอยู่ด้วยนะฮะดังนั้นผมตัดสินใจแล้วนะคุณเดี๋ยวเราดูก่อนว่าอีก1 หรือ 2 วันหรืออาจจะอีกสักอาทิตย์หนึ่งไม่เกินอาทิตย์หนึ่งแน่นอนผมว่าเราย้ายสำมะโนครัวมาพักอยู่แถวนี้ดีกว่า <laughs> เนี่ยฮะเราจะได้แบบมีเพื่อนนั่งกินกาแฟด้วยนะอยู่ตรงนั้นเหงาเลยกันโอเคฮะยังไงเดี๋ยวขอ enjoy มื้อเที่ยงก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็ นั่งคุยกับเพื่อนๆก่อนเนี่ย โอ้โหนี่แบบวิเศษมากนี่คือแบบครั้งที่สองนะที่ได้กินไก่
อ๋อ
ที่มาติดอยู่ที่เนี่ยโอ้ วิเศษ อร่อยด้วยหลังจากทานข้าวมื้อเที่ยงนะฮะอิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะโอ้โหโซนตรงนั้นดีมากเลยนะฮะทั้งอาหารก็เยอะนะครับมีให้เลือกหลากหลายนะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะแต่ว่าผมถามแล้วโรงแรมตรงนั้นนะเต็มแต่ว่าน่าสนใจมากนะที่จะย้ายมาอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวขอคิดอีกสักวัน2วันนะครับแล้วเราก็อาจจะย้ายไปอยู่แถวนั้นก็ได้นะฮะแล้วก็โอเคค่าใช้จ่ายอาจจะเพิ่มมาอีกนิดนึงแต่ว่าดูแล้วเฮ้ยคุณภาพการกินชีวิตเราน่าจะมีสีสันมากขึ้นนะไม่น่าเบื่อเหมือนกับที่อยู่ในทุกวันนี้นะฮะแล้วก็โอเคฮะตอนนี้ก็มาเจอกับทีมงานเจ้าหน้าที่นะจากสถานทูตนะครับก็แวะเข้ามาคุยนะช่วยเหลือเบื้องต้นนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงขอไปคุยกับทีมงานก่อนนะแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีฮะ
แล้ววิธีไหนดีสุดก็วิธีนั้นนะพี่คิดว่านะก็ข้ามพรมแดนก็คือว่าแต่ตอนนี้เป็นไปไม่ได้แน่ๆเพราะมันไม่เปิดใช่ไหมคะมันไม่ domestic flight ก็ไม่บินถนนก็ไม่เปิดพี่ก็เพิ่งเช็คมา
อินเดียปิดถึงวันไหนอะคะ
อินเดียก็21วัน
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากว้าว นี่ฮะเราได้กินอาหารไทยนะฮะเดี๋ยวเป็นมื้อเย็นของวันนี้นะฮะสุดยอด ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ เอาละฮะทุกคนตอนนี้ก็ช่วงเวลาแห่งความสุขนะฮะกำลังจะเกิดขึ้นนะฮะ ก็คือเราจะได้กินอาหารไทยนะฮะในรอบ เดือนกว่านะ <laughs> เดือนครึ่งนะน่าจะได้นะครับที่ลิ้นเราไม่ได้สัมผัสอาหารไทยนะนั่นก็คืออาหารที่ทางสถานทูตนะครับเอามาให้เรานั่นเองนะอันนี้นี่นะฮะนี่ อันนี้เป็นข้าวผัดต้มยำนะฮะเท่าที่ดูแล้วนะฮะเนี่ยเป็นข้าวผัดต้มยำแล้วอันนี้ก็เป็นกะเพรานะฮะไม่แน่ใจว่ากะเพราหมูสับหรือว่ากะเพราไก่นะฮะ โอ้โหนี่เป็นอาหารไทยที่ทางสถานทูตเขาทำมาให้นะฮะ โอ้โหแบบวิเศษมากนะฮะ เยอะมากด้วยนะฮะจริงๆปกติเราไม่ค่อยอยากจะกินเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าวันนี้เรากินมื้อหลักไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าคือถ้าเราไม่กินวันนี้มันก็บูดใช่ไหมเพราะว่าเราก็ไม่มีไมโครเวฟไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอ้โหนี่หมูเป็นชิ้นเลยอ่ะ แซ่บมากครับ ข้าวผัดต้มยำของแท้เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นน่าจะหมูผัดกะเพราเนาะ นี่แหละอาหารไทยที่คิดถึง ไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าบ้านเราแล้วฮะคือเยอะมากนะจริงๆอยากจะเก็บไว้กินพรุ่งนี้แต่กลัวมันเสียไงก็เลยจัดเลยสถานทูตเขาให้ข้าวเปล่ามาด้วยนะแต่ว่าอย่างที่บอกนะฮะเราก็กลัวมันเสียใช่ไหมเราก็กินมาเลยนี่ขนาดแบบเย็นแล้วนะใครไม่มาติดไม่มาแบบต้องกินอาหารแบบที่ตัวเองไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะเป็นเดือนนะ ไม่แน่ใจคุณจะเข้าใจความรู้สึกหรือเปล่า <laughs> จบไปอีกหนึ่งวันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนวันย้ายห้องนะครับเพราะว่าน่าจะอีก2วันนะครับ 2-3 วันถ้าไม่มีอะไรผิดแผนนะผมก็จะย้ายไปใกล้ๆกับที่จอยกับวิอยู่นะเพราะว่าตรงนั้นมันมีร้านอาหารเยอะนะฮะเราน่าจะเลือกได้เยอะหน่อยขอมีความสุขกับข้าวผัดต้มยำก่อนนะคุณโอ้โห มีกะเพราด้วย ฟินบ๊ายบาย